FX504 นะครับนี่ครับอยู่ที่ปลายหัวแม่โป้งผมเลยนะครับ เข้าหน้าต่าง BIOS เลยนะครับ นี่ครับแตกนะครับ ผมจะไม่แง้มหนักนะครับเห็นไหมครับ แตกเลย นะครับ ที่พัดลมเลยครับชุดระบายความร้อนนะครับเดี๋ยวเรา ได้เลยนะครับ ให้เต็มหัวคลิปก็พอนะครับเดี๋ยวเราจะ set up OS กันนะครับผมจะ set up OS ให้ท่านลูกค้าด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมเครื่องของคุณมอสนะครับนำมาจากอำเภอไชยานะครับท่านลูกค้ามาแต่เช้าเลยครับ นัดคิวมาโอเค นี้มาดูอาการนะครับคือบางครั้งเปิดติดเข้า Windows ได้แต่ก็ขึ้น blue screen บางครั้ง เปิดติด เข้า Windows ไม่ได้เข้าหน้าต่าง BIOS เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรอาการประมาณไหนมาดูกันเลย นี่ครับผมขยับกล้องนะครับขอโทษด้วยบางที โอเค notebook รุ่นนี้เป็น ASUS FX504 นะครับนี่ครับอยู่ที่ปลายหัวแม่โป้งผมเลยนะครับ โอเคครับทีนี้ เมื่อเปิด เครื่องขึ้นมานะครับจะเข้าหน้าต่างนี้เลยเข้าหน้าต่าง BIOS เลยนะครับ นี่ครับบางครั้งก็เข้า Windows ได้นะครับจะ blue screen เดี๋ยวผมจะให้เข้า Windows ครั้งหนึ่งนะครับ ผมกด F10 นะครับ save เครื่องของท่านลูกค้าเป็น SSD นะครับ แต่ SSD บางครั้งอาจจะเจอ SSD บ้างไม่เจอบ้างนะครับผมคิดว่ามีส่วนประมาณนี้นะครับ เราสันนิษฐานไปก่อนแต่บางครั้งก็เข้า Windows ได้แต่เมื่อกี้ผมลองเข้า Windows ครั้งหนึ่งก็ blue screen นะครับนี่ boot Windows นะครับกำลังหมุน ท่านลูกค้าโทรไปถามศูนย์ศูนย์ก็แจ้งมาประมาณว่ามี password นะครับผมไม่ได้ขอ password ผมไม่ใส่ password นะครับ โอเคทีนี้ บางครั้งก็เข้าได้เล่นได้เลยนะครับบางครั้งเข้าไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมปิดไปเลยนะครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับของท่านลูกค้าก็คือ นะครับ ให้ดูนะครับบานพับของท่านลูกค้านะครับแตกนะครับผมจะไม่แง้มหนักนะครับเห็นไหมครับ แตกเลย นะครับเดี๋ยวเราซ่อมบานพับด้วยเลยนะครับแล้วก็ กดปิดเครื่องนะครับ มีสวิตช์ปุ๊บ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 เลย อ๋อสลีปไปนะครับเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยนะครับซ่อมบานพับและก็ เช็คด้านในนะครับว่าเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งคือผมแนะนำให้ท่านลูกค้า set up OS ใหม่แล้วก็ทำความสะอาดใหม่แต่เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในว่า มันเป็นยังไงเราถึงได้ต้องทำความสะอาดกันครับไปดูกัน ท่านผู้ชมครับผมได้เปิดฝาหลังเครื่องมาแล้วนะครับแต่ผมถอดแบตเตอรี่ก่อนดีกว่านะครับกันช็อตนะครับแล้วผมจะให้ดูเพื่อนๆดูกัน โอเคผมถอดแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับมีคราบฝุ่นเยอะนะครับที่พัดลมนะครับชุดระบายความร้อนนะครับเดี๋ยวเราวางซิลิโคนให้ใหม่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ นี่ครับฮาร์ดดิสก์กับตัว SSD นะครับเดี๋ยวต้องทำความสะอาดหนักนะครับรุ่นนี้เริ่มมีปัญหาแน่นอน แล้วก็บานพับนะครับเห็นไหมครับฝุ่นเยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันแล้วแกะกันต่อเลยครับ คุณมอสครับ เครื่องของคุณมอสนะครับ นี่ครับเบื้องต้นก่อนนะครับผมไม่ดูทีละชิ้นนะครับชิ้นแรกก็คือนี่ครับเห็นไหมครับ คราบฝุ่นจะทะลุเข้าคีย์บอร์ด อันดับแรกนะครับที่เข้าไบออสเป็นไปได้นะครับในส่วนที่เป็นไปได้คือผมจะแก้ให้ทั้งหมดเลยรอบเดียวนี่ครับเห็นไหมครับคราบฝุ่นจะเริ่มเข้ามาจากฝั่งคีย์บอร์ดนะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ทะลุมานี่ครับเห็นไหมครับ เหตุผลที่ได้เข้ามาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้รอบเดียวเลยนะครับ ขออนุญาตวาง body ก่อน มาดูกันนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็เยอะมากแล้วครับเยอะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับ พัดลมเขาดูดเข้ามาแล้วมาผ่านคีย์บอร์ดมาแล้วมาฝั่งนี้นะครับพัดลมจะคายออกฝั่งนี้ อีกอย่างหนึ่งมาดูกัน ผมว่าฝุ่นน่าจะเยอะอยู่นะครับเห็นไหมครับ แล้วผมจะทำความสะอาดให้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ โอเคนะครับผมดึงสายพัดลมออกมาเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอันนี้ระหว่างซีโคนในนี้นะครับนี่ครับ ฝุ่นเยอะนะครับเยอะมากเยอะเลยแหละ โอเคเดี๋ยวผมก็ยัดวางบอร์ดก่อน ในส่วนบานพับนะครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับ บานพับฝั่งนี้ น็อตจะแข็งนะครับเห็นไหมครับจะขึ้นแบบนี้เลยเห็นไหมครับคือน็อตตัวนี้โดนฝุ่นเยอะนะครับมันก็เลย แข็งนะครับดึงออกยาก เดี๋ยวเราต้องแกะมาทำด้านในก่อนอันนี้น่าจะแตกไปแล้วนะครับ แล้วจะมีน็อตบานพับ นะครับที่หลุดไปนะครับคุณมอสเดี๋ยวผมจะซ่อมให้นะครับตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูว่าน็อตหลุดไปยังไง นี่ครับ น็อตหลุดเยอะมากสองสามตัวสองตัวนะครับนี่ครับเห็นไหม ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในส่วนหนึ่ง นี่ครับผมได้ตรวจเช็คแล้วฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ delay นะครับมีส่วนเหมือนกันเขาอาจจะไปเลือกบูตจากฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ไม่ได้เลือกบูตจาก M.2 ของท่านลูกค้าของคุณมอสนะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ทั้งหมดแบตเตอรี่ BIOS อะไรผมปรับให้หมดเลยบานพับนะครับเดี๋ยวไปทำความสะอาดกัน คุณมอสครับผมได้แกะ body จอมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ตำแหน่งนี้นะครับหลุดเลยบานพับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะซ่อมบานพับให้ก่อนนะครับ แล้วก็คลายน็อตให้เบาให้หลวมหน่อยนะครับคุณมอสเพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นอีกนะครับสาเหตุที่ได้เป็นก็เพราะว่าฝุ่นจะเข้าในตำแหน่งบานพับจอนี้นะครับอันนี้เห็นไหมครับน็อตหลุดหมดเลย ฝา body แตกนะครับไม่ใช่หลุด แตกเดี๋ยวผมจะคลายน็อตแล้วก็ วาง อีพ็อกซี่ให้นะครับแล้วก็ ซ่อมบานพับจอเสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดบอร์ดกันอีกทีนึง บอร์ดผมได้ทำความสะอาดแล้วล่ะครับแต่ว่า ยังเหลือวางซิลิโคนนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการชุดนี้ก่อนนะครับ เอาไปทีละ step นะครับ ไปทำกันเลย คุณมอสครับผมได้ซ่อมบานพับให้แล้วนะครับนี่ครับดึงได้แล้วนะครับด้านนี้ผมก็หย่อนให้นิดนึงนะครับ นี้ได้แน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ วางซิลิโคนนะครับ ขั้นตอนถัดไปผมก็จะวางซิลิโคน นี่ครับ ซิลิโคนนะครับผมได้ถอดแล้วนะครับ แห้งเลยนะครับ ซิลิโคน CPU นะครับกับการ์ดจอแห้งเลยนะครับเดี๋ยวเราวางใหม่ เดี๋ยวผมจะวางใหม่ให้เลยผมจะเช็ดอันเก่าออกนะครับ นี้อันเก่านี้เราต้องเช็ดออกเลยนะครับเช็ดออกให้สะอาด มันแห้งนะครับสาเหตุที่เราต้องวางใหม่นะครับ ความร้อนจากหลังชิปนะครับจากด้านหลังชิปตัวนี้นะครับ จะวิ่งขึ้นมาที่ซิงค์นี่ครับวิ่งขึ้นมาที่ผ่านแผ่นทองแดงไอ้ท่อทองแดงนะครับแล้วก็ใช้พัดลมเป่าตรงนี้นะ ส่วนพัดลมนี้ผมก็ได้ทำความสะอาดให้แล้วด้วย เราจะไม่ ทำรอบเดียวเลยนะครับไหนๆก็แกะเครื่องแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ทำรอบเดียวเลยได้จบเลยนะ มันเป็นการ maintenance เครื่องนะครับบางทีเราใช้หลายๆปีมันก็ จำเป็นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเช็ดอันนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ผมก็ใช้กระดาษทิชชู่แหละครับเช็ด เดี๋ยวผมวางใหม่ผมจะวางเป็น MX4 นะครับ MX4 นะ คือมาตรฐานของเขาก็คือเขาวาง MX4 เลยนะครับ วางไปใหม่เลย จะมีเสียงดังๆหน่อยนะครับจะมีเพื่อนอยู่ หาดใหญ่นะครับ วางซิลิโคนนี่ไม่จำเป็นต้องวางเยอะนะครับถ้าวางเยอะก็จะไปติดที่คอชิป แค่วางหัวชิปให้เต็มนะครับก็เป็นได้นะครับได้แล้ว นี่ครับ นะครับ ได้เลยนะครับ ให้เต็มหัวชิปก็พอนะครับเดี๋ยวผมจะขันน็อตนะครับแล้วก็ ประกอบ นะครับเพื่อลง OS อีกทีหนึ่ง ครับผมได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันพับใช้งานได้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ set up OS กันนะครับผมจะ set up OS ให้ท่านลูกค้าด้วยนะครับเป็นเครื่องคุณมอสนะครับ set up OS ใหม่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป set up OS กันนะครับ คุณมอสครับผมได้ set up OS ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดเครื่องเลย ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับกินกระแสเยอะๆหน่อยนะครับตัวนี้จะ เขากินแบตเตอรี่เยอะมากครับชาร์จแบตเตอรี่ด้วย นะครับเร็วมากนะครับเป็น M.2 นะครับ เครื่องเข้า OS แล้วนะครับ นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ คลิกขวา Property นะครับเลือกดูสเปคของเขานะครับเป็น CPU Core i5 Gen 8 นะครับ RAM 8 GB มีฮาร์ดดิสก์2ลูกนะครับ M.2 1 อันนะครับ250แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา1 TB นะครับ ได้นะครับใช้งานได้ปกติบานพับก็โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับคุณมอส สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมนะครับหรือแอดไลน์ ID นะครับ อยู่ในคลิปเลยสามารถติดต่อสอบถามราคาก่อนซ่อมได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ